ทุกคนคงเคยไปเที่ยวสวนน้ำแต่มีใครไหมครับที่แอบเข้าสวนน้ำและอยู่ในนั้นทั้งคืนวันนี้เราจะไปชนภัยในสวนน้ำกันออกสำรวจทุกซอกทุกมุมแต่ว่าเราก็ต้องหลบพนักงานสวนน้ำให้ดีๆเพราะถ้าโดนจับได้อะเราโดนไล่ออกแน่ๆเราจะอยู่ในสวนน้ำทั้งคืนรอดไหมและในสวนน้ำตอนกลางคืนจะน่ากลัวขนาดไหนไปผจญภัยสำรวจกันเลย บอส มาถึงที่สวนน้ำกันแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยไม่มีลูกค้ามาใช้บริการแล้วรถเหลือน้อยมากๆเลย จะทำตัวมีพิรุธดิ
ไม่มีพิรุธเลย ตอนนี้ปกติแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มีแอบเข้าไปในสวนน้ำกันเลยนะฮะทุกคน กุ๊กกุ๊กกุ๊กเปิดได้ไหมมันเปิดได้มันล็อกแล้ว
แล้ว
เอาเอาเอา
เฮ้ย
เข้าไปเข้าไป มานี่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 ก่อนพี่เมย์มึงแต่งตัวอะไรเนี่ยแกเต้นบัลเล่เหรอฮะเต้นเต้นยูยิงจูเลย
เออแต่งตัวอะไรเนี่ย จริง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 เดี๋ยวเดี๋ยวบัลลี่ไม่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 ใช่เป็นอย่างนี้
ตอนนี้เราเข้ามาที่สวนน้ำแล้วนะครับทุกคนซึ่งมันใหญ่มากเลยนะโอเคเราจะไปหาที่พักเราก่อนดีกว่าตอนนี้ตามมาตามมา ไม่มีไม่มีไม่มีใคร
ไม่มี
พี่กรณ์ระวังดิพี่กรณ์
ไม่มีใครเห็นก๊อตหรอก
อันนี้มันเป็นที่เล่นหน้าผาเลยอ่ะทุกคนดูดิ
หุยอยากเล่นน่ะ
เฮ้ยอันนี้ก็โคตรน่าเล่นเลย
เข้าค่ายลูกเสือ
โคตรเท่ตามมานี่กันครับเพื่อนๆเราต้องหาที่พักกันก่อนนะฮะ ที่เล่นเซิร์ฟเว้ยทุกคนโคตรเท่
ใช่
ใช่มันเล่นแบบนี้แหละพี่เมย์
<laughs> ร้านปิดหมดแล้ว
เอาชานมแก้วหนึ่งครับ
เอาหวานหวานค่ะ
มาเลยครับ วิ่งไปก่อนสดที่เครื่องเล่น
เฮ้ย
เครื่องเล่น
เฮ้ย สีชมพูอ้ายฉันรักสีชมพู เฮ้ย อยากเล่นไอ้ชมพูชมพูอันนี้อ่ะอู
มันสูงแบบโอ้โหลงมา
ใช่
พี่ไม่กลัวความดันขึ้นเหรอ
เฮ้ย ตอนนี้สวนน้ำเพิ่งปิดไปสดๆร้อนๆเลยนะครับอุ้ยน้ำใสมากโคตรน่าโดดอ่ะ
ใช่ โอ้โห
มันขึ้นทางไหนอะไรยังไงวะเนี่ยมีหลายเครื่องเล่นมากเลยนะแบบมีประมาณสามสี่ตัวเลยอ่ะในอันเดียวแล้วก็มีห่วงยางยักษ์ด้วยเว้ย
เราเอากลับบ้านไหม
เฮ้ยขโมยเลยเหรอ
ขโมยกลับบ้านเอาลมเราเอาลมออก
ทำไม ขนาดที่กั้นน่ะเหมือนท่าเรือเลยโคตรเท่ดูดิ
สวยมาก
ว่า
เฮ้ยเจอถ้ำข้างหน้าเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเครื่องเล่นโคตรใหญ่อ่ะพี่ก๊อตดูดิ
โอ้โห เป็นลำโพงเลย
เอาทำกลับด้วยไหม
เฮ้ยขโมยทุกอย่างไม่ได้
เฮ้ย ได้
ไม่ได้เหรอ
โอ้ยอยู่ที่นี่ได้นะ
ก่อไฟเลยไหมล่ะ
เฮ้ยก่อไฟไม่ได้เดี๋ยวมันไหม้โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะอาศัยกันอยู่ที่ถ้ำแห่งนี้นะครับทุกคนนะถ้ำแบบสวยมากเลยนะเป็นถ้ำที่แบบเขาสร้างขึ้นมาเองอ่ะ
ใช่
บอสทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย เราอยู่ตรงนั้นเหรอ
ไม่ไม่ผมซ้อมหลบเผื่อมีพนักงานมา ซ้อมหลบเฉย
เจ๋งมากอันนี้ มุมนี้ได้ว่ะ
เฮ้ยนั่งชิวๆริมน้ำเหรอ
เฮ้ย
บริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่เราเนี่ยน่าจะอาศัยอยู่ได้นะครับตรงเนี้ยมันเป็นน้ำหมดเลยเว้ยทุกคนมันไม่มีใครมาเดินตรงนี้อยู่แล้ว
โอ้
แล้ว
เข้าใจไหม
ใช่
มีแบบอะไรมาบังอะรับสายตา
เอออันนี้มันก็ที่เล่นน้ำด้านขวานี่ก็แบบกำแพงแบบเราหลบได้เลย
เออ
แบบสมมุติมีคนเดินผ่านมาตรงนี้
โดดลงน้ำไปเลยไปเลยไปเลย
สมมติเขาเจอเราเฮ้ยพวกมึงมาทำอะไรเราโดดลงน้ำเลยนะ
ไม่เอาก้อนหินปาหัวให้แตกไปเลย
พี่กอนไม่ขโมยก็ฆ่าคนวะ
โหดจังอ่ะ
เพื่อนๆครับว่าเราจะไปสำรวจด้านนี้กันก่อนดีวะ
ฮะ ไหนโอ้ยมันมืดมืดตื้อเลย
เราก็แปลงร่างดีวะ
เออ
ถึงเวลาแปลงร่าง เมื่อโลกนี้ต้องการความช่วยเหลือเราต้องการจะไปผจญภัยปูเล็ก
บอสไฟติดแล้ว
ขบวนการ Power High-end จะไปสำรวจสวนน้ำให้ได้เลย เอาละทุกคนครับ เท่ว่ะ
เออ
อุ้ยซื้อมาไม่ไม่ผิดหวังเลยวะ
บอลลี่ไม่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 ใช่อย่างนี้
เฮ้ย
เจออะไร
ผมเจออาหาร
อาหารที่อ้าว
เฮ้ยไม่มีเลยตรงนี้จะเป็นบาร์นะครับผมทุกคนนะ
มะพร้าว
มะพร้าวเอาไหม
เอางี้เอางี้เข้าใจตรงกันก่อนแค่แอบเข้ามาเนี่ยก็โดนปรับแล้ว ถ้าขโมยของเนี่ยติดคุกเลยนะเจอทางออกแล้วว่ะเฮ้ยตามมาตามมา
ไปไป
ทะเลว่ะเฮ้ย
ไหน เฮ้ยจริง
เฮ้ยโคตรน่าเล่น
น้ำใสมาก
สระคลื่นที่มันแบบปล่อยคลื่นหรือเปล่าตอนที่มีคนอ่ะดูดิเนี่ย
มันเป็นที่ตีคลื่นใช่ไหม
ส่วนน้ำชื่ออะไรเนี่ยวาวานาวานานาอะไรเนี่ย
วานานาวา
วา
นา
นา
ว้า
เอาใหม่ดิชื่อสวนน้ำ
วา
นาวา พวกเรานี่มันเก่งกัน
โอ้ยอยากเล่นน้ำแล้ว
เอาไหมเราจะเล่นน้ำเลยเปล่าวะ
ขอคิวเร็ว
พร้อมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจ
พี่ก๊อตดูด้วยนะเฮ้ยเสียงวัว
เสียงวัวด้วย
พวกเราเตรียมพร้อมมากเลยนะครับทุกคนในการเล่นน้ำนะครับแต่ว่าใส่
พี่เบย์พี่เบย์ดูแบบดีใจมากอะ
เห็นอะไรคือวิ่งหนี
ดำน้ำหนีไง
น้ำมันใสเลยดิ
จะทำไปไหนบอส
พี่พี่ปะ
ฮะ
เล่นเลยไหม
ใช่เราต้องค่อยๆไปนะเว้ยพี่เมย์ล่ะ พี่เมย์
เฮ้ย
หนทางอีกยาวไกลมากพี่เพื่อนไหวไหม
ไหว
ความลึกนี้ประมาณ ศูนย์จุดหกศูนย์ เมตรเด็กเนี่ยน่าจะเล่นได้สบายเลยเราไปหาบริเวณที่มันแบบว่าน่าจะแบบว่าปลอดภัยแล้วก็หลบกันถึงตอนกลางคืนนี้ก่อนดีกว่า ชิบหายแล้วพี่ อย่าบอกใครนะพี่ว่าผมแอบเข้ามา แต่ผมให้ยี่สิบบาทคือหลังจากที่เราเล่นน้ำมานะครับทุกคนนะบริเวณตรงนู้นอ่ะไลฟ์การ์ดนั่งกันเต็มเลยอ่ะ
หัวใจเต้นตึกตัก
เออดีนะเราขึ้นน้ำกันมาก่อนทุกคนเฮ้ย มีแม่บ้านด้วยว่ะ
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
อย่าบอกใครนะครับว่าผมแอบเข้ามา ขอบคุณครับไปกันต่อไม่มีใครรู้อ่ะเข้าใจตรงกันนะครับดูในสมองยังไม่มีใครรู้พวกเราแอบเข้ามาในสวนน้ำโอเคครับทุกคน let's go
เขาบอกว่าเด็กต้องสวมเสื้อชูชีพ
เฮ้ยไม่
เอาพี่เมย์ไม่ใช่เด็กเลย
โอเคครับตอนนี้เนี่ยมันใกล้จะมืดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปพักกันตรงบริเวณบาร์น้ำเหรอ
อ๋อใช่
ลึกไหมพี่เมย์
แม่อูบอกว่าไม่ลึก
อ้าวหายหมดเลย
อุ้ยบาร์น้ำสวยมากพี่ก๊อตดูดิ
อุ้ย
อุ้ยคุณแม่เกินไปหรือเปล่า
เอาน้ำแก้วนึงค่ะ
เออ เอาเบียร์สิบกระป๋องแล้วกันนะครับ
เฮ้ย
ชนหน่อยดิ
ชนชนชน
แป้ง
นี่โอ้ยน้ำทิพย์
น้ำทิพย์
อ๋อ มันสุดยอดจริงๆนะครับทุกคนครับแบบจินตนาการของพวกเราเนี่ยสุดยอดมาก
สมองอยู่ในหัวไหมวะเนี่ย
ไม่บอสโยนทิ้งก่อนก็ได้ เสียอูอยู่แล้วนวดดิน้อง
นวดค่ะ
เฮ้ยแต่มันดีมากนะครับทุกคนครับคือการมีบาร์แบบเนี้ย การมีบาร์แบบเนี้ยคือคนมาเล่นน้ำบางทีเขาก็อยากแช่น้ำใช่ป่ะ
เออ
แล้วบางทีเขาก็อยากจะนั่งชิลกับเพื่อนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
กฎส่วนใหญ่ของสระว่ายน้ำอ่ะส่วนใหญ่จะแบบไม่ให้กินอาหารของสระ
ใช่
อ๋อ
อันนี้ก็แบบสั่งเครื่องดื่มมาได้เลย
ถ่ายรูปให้หน่อย
โอ้พี่เมย์ดูไฮโซมากเลย
ขอเท่ๆนะค่ะเท่
ทั้งสวนน้ำเป็นของเรา
เอาสายนี้กลับบ้านไหม
เฮ้ยเอาไปดิขโมยเลยช่วยกันอมน้ำแล้วก็กลับบ้าน เอาล่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนกลางคืนครับทุกคนบ๊ายบาย โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้เนี่ยนะฮะเราใช้โดรนบินสำรวจนะครับทุกคนนะ
เฮ้ยผมอยากเห็น
กว้างมาก
ไอ้ใหญ่ๆคืออะไรเนี่ย
ไอ้ที่เรามาไง
เหมือนลำโพงเลยพี่สะอึก
แต่ว่าดูดิฮะทุกคนไม่มีคนอยู่ในสวนน้ำเลย
มีพวกเราสี่คน
วนดูวนดูครับผม
พี่เมย์พี่เมย์ขัดจังหวะมากเลย
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเอาโดรนบินลงมาก่อนนะครับเพื่อนๆ
มาแล้วโดนมาแล้ว
ยกขาด้วยนะ
ขอตั้งชื่อนี้ว่าไอรอนอู
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการสำรวจแล้วมันเริ่มที่จะมืดแล้วนะครับตอนนี้เขาเปิดไฟแล้วครับทุกคนดูดิ
โอ้
เฮ้ยอันนี้คือโรงอาหารนะเว้ย
อ๋อเออเออนี่นี่นี่เฮ้ยโอ้โห
กินไหม
เออว่ะวันนี้เราได้เอาของกินมาไหม
เราไม่เอามา
หายหายแล้ว
อย่าบอกนะเราต้องอดจนถึงพรุ่งนี้อ่ะ
เราไม่เตรียมมา
เอาก็เตรียมเสื้อแปลงร่างอยู่ กระบวนการ power high end ทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มสำรวจนะครับผมจากจุดด้านนู้นที่เรายังไม่ได้สำรวจดีกว่าด้านซ้ายเนี่ยเราสำรวจไปเยอะแล้วนะครับทุกคนไป จุดนี้น่าสำรวจมากมันเป็นล็อกเกอร์ที่แบบโคตรอลังการนะครับผม
เขาเอาไว้เก็บของ
อ๋ออันนี้มันเป็นห้องน้ำด้วยนะครับก็จะมีล็อกเกอร์เยอะมากพี่เมย์บอสพี่ก๊อตเราจะช่วยกันเปิดล็อกเกอร์ดูซิว่ามีของอะไรเหลืออยู่ให้เราบ้างเฮ้ยอะไรอะไรกล้องวงจรปิดอ้าว
อ่ะกำลัง
นี่แล้วนี่แล้วอะไรอยู่ โอ้
โอ้ย
ย
เฮ้ยสวยเนี่ยตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ฟันได้แหละฟันได้แหละ
ฟองน้ำเหรอโหเดี๋ยวเขาไม่เปิดน้ำเลย
<laughs>
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ตรงนี้นะครับผมเราต้องเดินกลับไปตรงนี้ปึ๊บอันนี้โซนอาหารเดินมาปึ๊บอันนี้เป็นเซิร์ฟนะครับผมแล้วก็เป็นน้ำ
ไม่อยากเล่นอันนี้อ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาเล่นจะอยู่ถึงพรุ่งนี้กันเลยนะครับเพื่อนๆครับแต่อย่างแรกคือพรุ่งนี้เราต้องรีบกินข้าวนะเออ
เออ
ต้องมีอะไรเหลือ
ว่ะวันนี้เราได้เอาของกินมาไหม
เราไม่เอามา
หายหายแล้วเปิดขึ้นขึ้นขึ้นมา
โอ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ
ที่เลี้ยงอะไรสักอย่างหรือเปล่าหรือว่า
ที่เลี้ยงจระเข้
เออเอาไว้กินพี่เมย์
ใช่
ไม่ไม่เอา
เออเฮ้ยโรงแรมเป็นของเขาจริงๆด้วยว่ะ
โอ้
จริงเหรอ
ของพี่ของพี่
ของพี่ โอเคของพี่เมย์ของพี่เมย์นะของพี่เมย์ก็ได้เราไปสำรวจสิบสาม ยี่สิบห้า สิบเจ็ดกันครับทุกคน
ได้เลย
Let's go
ไป
บรรยากาศตอนกลางคืนอ่ะกับตอนที่เราเข้ามาแรกๆอ่ะโคตรต่าง
ต่างกันลิบลับดูดิ
เออ
ดูความหู
โอ้โห
เฮียคนลุก อุ้ยแต่ว่าโรงแรมพี่เมย์สวยมากเลยนะดูดิ
โก้โก้โก้ครับ โอ้พี่ก๊อตดูเครื่องเล่นดิ
เฮ้ย
หูยิ่งใหญ่
มาตั้งไหนต่อวะ
หรือว่าตรงไปฝั่งนู้น
โอ้โห
มันปิดข้างในเปล่า
โอ้มันอาจจะเก็บไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆไว้ข้างใน
โอ้ยไม่ใช่
เออ เฮ้ย
ผมนึกว่าคนน่ะเห็นป่ะเห็นไหมพี่ก๊อต
เออ
โอ้ยนี่อะไร
คืออะไรอ่ะ
ให้วิ่งวิ่งแบบทรงตัวอะไรอย่างงี้ป่ะอันเนี้ยอันเนี้ย
แล้วก็ให้เรากระโดดหรือเปล่าปล่อยนะ
โอ้โห
นี่ไง
อ๋อเหมือนแบบเอาไว้ให้เป็นอุปสรรคอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใครเคยเล่นบอกด้วยแล้วกันนะครับ
อ้าวเดินกลับมาที่เดิม
อ้าว
หลงทางกลับมาที่เดิมเฉยเลย
กลับมาตรง
<laughs>
งงงง
บาร์น้ำ
เออบาร์น้ำอยู่นี่
เนี่ยบาร์น้ำอยู่นี่เอง
ลองลองกลับมาทางนี้ไหม
เออ
ได้เลย
กลับไปดูแผนที่ใหม่ไหม
<laughs>
เนี่ยเหรอตามทาง
เออมันมีทางเดินปะ
ฮัลโหล
หรือ
สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม กล้องออกมาด้วย
เออ
กล้องออกมาก็ยังโอเคนะแต่ถ้าตอบกลับมาเป็นอีกประโยคนี้ไม่โอเคนะ
สวัสดีโหลว่าไง วินี้โคตรใหญ่เลยพี่ก็ดูดิแต่ละชิ้นมันราคาเท่าไหร่วะมันอลังการมากเลยแต่ละชิ้นอะเราหลงทางเรียบร้อย
เออ
ไม่รู้ต้องไปฝั่งไหนอ่ะ
ทุกคน หลงทางเฉย
เออ
คือเดินปุ๊บแล้วมันวนกลับมาที่เดิมแล้วพอไปดูแผนที่มันก็มีอีกที่หนึ่ง
ไม่ได้
เป็นไรหรอกอูมาเล่นน้ำตรงนี้ดีกว่า
แต่
เฮ้ย
เฮ้ยโคตรชิล
นี่ตรงนี้ก็นอนได้ด้วย
มันว่าดีนะ
มีทั้งน้ำมีทั้งไฟ
เออเฮ้ยพี่เมย์จูใหญ่จัง
อะไร อุ้ย
ไม่ใช่
ไปไหนไปไหน เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทุกคนเดี๋ยวเรานะจะหลบกันอยู่ในถ้ำนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราออกไปเล่นเครื่องเล่นกันนะครับตามทุกคนครับผมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับผม let's go ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับทุกคนคนโคตรเยอะเลยอ่ะ
เออ
คือเมื่อคืนที่เราเข้ามาทุกอย่างมันดูเงียบสงัดแบบน่ากลัวมากอ่ะนะ
ใช่
โอเคอันนี้คือเราไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นวานานาวานะครับผมทางเข้าแล้วก็อันนี้เป็นเล่นได้ไม่จำกัดเลยเครื่องเล่น
เออ
ใช่
นะครับแล้วก็อันนี้คือบุฟเฟ่ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับอันนี้เราจะกินได้ถึงประมาณสี่โมงเย็น
โอ้โหพี่ตั้งอยู่ตรงนั้นแหละกินอยู่ตรงนั้นเลย
ในไม่ได้เอ้ยเอามามามาเราจะเล่นก่อนหรือเราจะไปกินข้าวก่อนดีพี่เมย์
กินก่อนไหม
กินข้าวก่อน
หิว
โอเคกองทัพต้องเดินด้วยท้องเราไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เมื่อคืนเพราะว่าเราไม่มีใครแบบว่าเอาข้าวเอาเสบียงมาเลยนะ
ใช่
โอเคโอเคป่ะ ข้าวบุฟเฟ่ทุกคนบุฟเฟ่บุฟเฟ่
ดีแล้วดีแล้วได้กินข้าวแล้ว
มันต้องมีอะไรที่มันเจ๋งๆว้ายบะหมี่จีน่านะเฮ้ยพี่เมย์แก้วแกงกะหรี่
มีเย็นเฮ้ยกะหรี่
แซ่บมาก
ขอกินหน่อย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมันคนอดอยากเลย อร่อยมากมาพี่ก๊อตกินข้าวกัน
ได้ เอ๊ อะไรอ่ะไม่ใช่ฮอทดอกนะ
ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
ลุงมาทำอะไรวันนั้น
ไม่รู้ ลุงมาแล้ว ทำไมมันแรงกว่าคนอื่นวะพี่
วัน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 
น้ำหนักมันอยู่ที่น้ำหนักเลย
แล้วก็แท้กับเจ็บด้วยนะ ไอ้แล้วก็เก่งในเขาวินด้วย
แล้วเปรียบเทียบระหว่างผู้หญิงก่อนที่พี่ก๊อตจะลงมา ปุ้มพี่ก๊อตลงมาปุ้ม พี่ก๊อตจะเป็นลมอย่างโคตรสูง อายอซิล อายออ่ะ ลูกเหรอบอส
ไม่รู้
ไหวได้ไหม กว่าเราจะขึ้นไปเล่นได้กันแต่ละครั้งทำไมครับผมทุกสวนน้ำมันไม่มีลิฟต์โคตรเหนื่อย มาปีนขึ้นมา
อุ้ย
สวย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 
โอ้
โอ้นี่คืออันนี้
อ๋ออันลำโพงใหญ่ๆนี่ใช่ไหม
น่าจะอันนี้เลยหรือเปล่าเอาละครับผมจะมีการชั่งน้ำหนักรวมนะฮะเราสี่คน น้ำหนักเราสองร้อยหกสิบห้ามเกินเท่าไหร่ครับ
หกสาม
ห้ามเกินสามหกสาม
จริงๆเราอ่ะเอาน้ำหนักมาถ่วงไหมพี่ก็คนเดียวสามร้อยโล ไม่เกี่ยว
มาทุกคนเดี๋ยวจะออกเรือกันแล้วนะครับผม
ได้แล้วอยู่ไว้นู่น
มาเพื่อนๆเราจะออกเดินทางกันแล้วพร้อมไหมพร้อมนี่
ยอด ขอบคุณนะที่พาลุงมาเล่น
ไปแล้ว
ไปแล้วนะ อะไรมันดันตูด
นักรบ hiend เยี่ยงไรเจ้าถึงกรีดเยี่ยงนั้น เยี่ยง หน้าไอ้บอสแม่งเหวอมากเลย
พอแล้ว
เฮ้ยเรามีอีกเครื่องหนึ่งข้างๆกันตะกี้เขาบอกว่าบูมเมอแรง
กลับบ้านหาแม่อย่าบอกนะต้องขึ้นชั้นเดิมนะต้องเหนื่อยเพื่อไม่เสี่ยงชีวิตอย่างนี้
ใช่ เครื่องบูมเมอแรงอ่ะมันจะปล่อยเราลงมาจากตรงนี้บูยิ่งน้ำหนักเยอะยิ่งสูง ฟูลงไป ไป พร้อมไหมทหาร ไปครับทุกคน
จะเดินโอ้ ไปเลย
ไปแล้ว
หลังลงอีกแล้ว
เฮ้ยพี่ก๊อฟเป็นไงบ้างธรรมดาลุง
ไปเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้
เฮ้ยต่อไปเดี๋ยวผมพาทุกคนไปเล่นอันนี้ไฮไลท์เลยนี่ทุกคนเห็นคำว่า วี อาร์ ไหมครับทุกคนนี่
เฮ้ย
วี อาร์ สไลด์คือเป็นสไลด์ด้วยแล้วก็ติด วี อาร์
เฮ้ย ขนาดเห็นทางยังกลัวแล้ว
อันนี้แบบโคตรนวัตกรรมเดี๋ยวเราไปลองดูนะฮะทุกคนอันนี้อยากเล่นแต่เมื่อวานแล้ว ไป เทเด เราได้เครื่อง วี อาร์ กันมาแล้วนี่ครับเพื่อนๆแม่จะเป็นคนเล่นนะครับผมอันนี้คือสุดยอดเลยถ้าเกิดมาแล้วไม่ได้เล่นอันนี้คือพลาดมากเขาบอก
คือไฮไลท์เลย
นะครับ
บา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 นานาโปเตโต้
พี่เมย์มีเรื่องหิมะอวกาศแล้วก็ป่าไม้เรื่องอะไร
เอาหิมะ
หิมะเหรอ
ใช่
บอสไปอวกาศบอสอ๋อจะทำการสแกนแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีไฟเขียวๆคือได้เรียบร้อยเห็นหิมะแล้วพี่เมย์
เอาเอา
เป็นหิมะเล
จริงเหรอ
ขอดูด้วย
ว้าวมีมังกรด้วย
เฮ้ยเป็นเอเลี่ยน
ดูดู โอ้เห็น
เฮ้ยเฮ้ยเห็น
เฮ้ยฉันเป็นเอเลี่ยนบ้านฉันอยู่ในนี้
ในเอเลี่ยนโอ้โห
ซ้ายขวาดิ ซ้ายขวา
พี่เมย์ลุยเลย นี่ พี่เมย์ไปแล้วพี่เมย์ระวัง พี่เมย์เจออะไรบ้างเจออะไรบ้าง พี่ใจเย็นๆใจเย็นๆเจออะไรอยู่ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ กูเจออะไรถึงแล้ว <laughs> เจออะไร
เจอมังกรพ่นไฟ
มัน
น่ากลัวมาก
เต็มสิบให้อะไร
ให้สิบให้สิบเลยเสียงแค่แพง
จริงจริงจริงเลย
พี่เขาบอกว่าพี่เมย์แก่แล้ว
อันนี้อายุสิบสองไม่เชื่อเหรอ
เอ้ยโอ้ โอ้ให้ประชุมประชุมประชุมมานั่งประชุมคืนนี้เราจะชีวิตรอดต่อยังไงดีหรือเราจะกลับเลย
ไม่ต้องประชุมตรงนี้ผมไม่อยากรู้มากเลย
น้ำเข้าหัวแล้ว
เมื่อกี้นายสาดน้ำใส่เราเหรอ เรามาประชุมกันผิดจุดครับเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยมันเป็นบริเวณที่แบบว่าน้ำมันไหลเข้ามา
ไอ้ที่จัดการไหม
ได้แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปจัดการมันเลย พี่เมย์
ฮะ
พี่เมย์สู้เขา
จ้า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 
โอ้คิดว่าสู้เขาได้ไหม
สู้ได้
สู้ได้สบายเลยเหรอ
สบายเลย
เมื่อกี้เขาเซ็กซี่มากเลยนะ
อ๋อเหรอ
เรา
เราเอาข่าวเอาก็ได้
ตอนนี้ผมก็ทำการไล่นะครับผมทุกคนที่เล่นอยู่น้ำเนี่ยเออไม่ให้ลงแล้วนะคือจะปิดแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะครับยังไงขอบคุณสวนน้ำวานนาวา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 วานานาวาหัวหินนะครับผมสวนน้ำที่นี่นะครับผมวานานาวาที่หัวหินนะครับผมมีเครื่องเล่นเยอะมากจริงๆแล้วเราอาจจะไปยังไม่หมดนะครับมันกว้างมากเลยนะฮะทุกคนนะถ้าเดี๋ยวเราเจอกัน อี พี หน้าอยากให้เราไปผจญภัยที่ไหนเอาชีวิตรอดที่ไหนใช้ชีวิตที่ไหนอีกนะครับผม
ไปด้วย
แล้วเดี๋ยวเจอกันนะ วันนี้สุดสลายบ๊ายบายจ้า
นี่ไม่ถึงเลย
ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย อ่ะพวกเราเล่นหนำใจยัง
หนำใจแล้ว
เพราะว่าจะได้ให้ลูกค้าเขาลงมาว่ายไง
อ๋อให้เขากลับมาอีกเหรอ
ได้เลย
ใช่เพราะว่าท่านบอสท่านอู่ท่านเมย์ท่านก๊อตเขาลงมาเล่นไงเขาเลยแบบว่าเกรงใจอ่ะลงมาได้แล้วครับผมลงมาได้แล้ว